ผมก็บอกว่าได้ข้อมูลที่น่าสนใจมากเหลือเกิน ท่านผู้ชม จากทางด้านของนี่เดี๋ยวขอดู รองผู้ว่าการด้านการตลาดเอเชียและแปซิฟิกใต้ของการท่องเที่ยวคุณภัทรอนงค์ ณ เชียงใหม่ ได้พูดถึงประเด็น เราทราบใช่ไหมว่าขณะนี้ นักท่องเที่ยวจีนเนี่ยลดลงอย่างฮวบฮาบเลย ก็เป็นอันว่าเป็นผลมาจากข้อที่หนึ่ง สิงถูกไหม นักแสดงอ่ะ แล้วก็ไปขยายความกันในโซเชียลทำให้คนจีนมาเที่ยวไทยน้อยลง และที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ก็คือไปเติบโตที่ญี่ปุ่น จริงๆประเทศจีนที่เขาเดินทางออกไปท่องเที่ยวเนี่ย ข้อสำคัญ รัฐบาลจีนพยายามจะให้อยู่ในประเทศเที่ยวในประเทศแต่ถ้าต้องออกไป ก็ได้ทราบกันก่อนหน้านี้ว่า เดิมเนี่ยไทยเป็นประเทศจุดหมายปลายทางลำดับต้นๆเลย และภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ที่มีภาษีทำรออยู่ ส่งออกมีปัญหาแน่นอน จะเริ่มเห็นผลตั้งแต่ครึ่งปีหลังเป็นต้นไป และต่อเนื่องไปปีหน้า ขณะที่เครื่องยนต์เศรษฐกิจอื่นท่องเที่ยว ถ้าจีนมีปัญหานี่คือตัวหลัก แม้ยุโรปก่อนหน้านี้จะดูดีขึ้น ประเด็นเรื่องการลงทุนก็ดูจะมีปัญหาถ้าไปถึงลงทุนเอกชนเพราะต้องดูความชัดเจน ตรงกันข้ามทรัมป์เนี่ยพยายามให้ บริษัทต่างๆลงทุนในอเมริกาถูกไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ภาคที่ดูจะเป็นความหวังเดียวของการรับมือกับภาษีทรัมป์คือภาคการใช้จ่ายภาครัฐ ซึ่ง การใช้จ่ายภาครัฐคืองบประมาณนี่แหละ เดี๋ยวดูก้อนแรก 1.57 แสนล้านบวกกับงบประมาณปีหน้า ขณะที่อีกตัวหนึ่งคือท่องเที่ยวสุด แต่ ท่องเที่ยวเนี่ยมันก็เป็นตัวที่ว่ากันตรงๆก็จะแก้ง่ายกว่าตัวอื่น
อืม
หรือไม่
ค่ะ
ท่องเที่ยวมันสะท้อนอะไร ท่านผู้ชม ทำไมตอนนี้เขาพูดถึงร้านอาหาร เยาวราชวันก่อนก็มีคนไปทำคลิปว่ามันเงียบเหลือเกิน ส่วนใหญ่เนี่ยจีนหายไปเนี่ยมีปัญหาแล้ว บรรทัดทองตอนนี้เริ่มมีปัญหา ส่วนหนึ่งจีน อีกส่วนหนึ่งก็คือ แพง
ค่าที่
ของด้วย
ค่าที่แพงของก็เลยแพงตาม
นั่นไง
ค่ะ
แล้วก็ดูเหมือนมันจะถึงวัฏจักรหรือไม่ก็ไม่แน่ใจอะนะ อันเนี้ยมันเป็นกระแสเลยนะ ตอนนี้ ผมก็จะบอกต่อมาข้อมูลที่น่าสนใจของคุณภัทรานนท์ก็คือ ท่านผู้ชม คู่แข่งที่มาแรงในการทำตลาดท่องเที่ยวของประเทศไทยตอนนี้คือญี่ปุ่นเกาหลีใต้และเวียดนาม เวียดนามเนี่ยมีการทำวีซ่าเหมือนประเทศแบบฟรีวีซ่าเหมือนประเทศไทยเลยน้องไว้
แล้วก็มีการ
ปรับลดเที่ยวบินมาเมืองไทยจากจีน
แต่เพิ่มเที่ยวบินจากจีนมากขึ้น
นี่ฮะทำให้ตลาดจีนไปเวียดนามโตขึ้นในขณะที่ลดหวบเลยเราเนี่ยลด เวียดนามโตขึ้น
เวียดนามโต
30-40% เลย
คือถึงแม้ว่าจะยังไม่เท่าประเทศไทยเพราะว่าขนาดการท่องเที่ยวของไทยเนี่ยมันโตมากกว่าแต่เนื่องจากว่าจีนเนี่ยเป็นตลาดนักท่องเที่ยวต่างชาติหลักของไทยมานานนะคะ
อืม อืม
เมื่อมีอะไรที่สดใหม่เกิดขึ้นมันก็ดึงดูดนักท่องเที่ยวเข้าไป
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นนี่คือมันต้องดูในระยะยาว
อืม
เพราะว่าตลาดระยะใกล้เนี่ยเราจะได้นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวซ้ำเยอะ
อืม
ก็แสดงว่าเขามาเที่ยวไทยแล้วประทับใจ
ปัญหาก็คือถ้าเกิดเวียดนามเขาทำให้ประทับใจอ่ะ
คือเขาเกิดเขาไปเที่ยวที่ใหม่แล้วเขาเกิดประทับใจแล้วเขาก็ชอบเหมือนกันน่ะอันนี้ล่ะค่ะ
อืม อืม
ต้องรอประเมินนะคะว่ามันจะยังไงกันต่อเราจะสามารถปรับตัวเองได้อย่างไรบ้าง
ท่องเที่ยวตอนนี้ข้อมูลจากเลขาธิการสมาคมไทยธุรกิจท่องเที่ยวหรือแอตตาอย่าลืมว่าท่องเที่ยวคือ ตัวเครื่องยนต์เศรษฐกิจที่เคยช่วยเรามาตลอด เวลาเกิดวิกฤต รอบนี้หนักจริงๆพูดถึงตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติตลาดต่างประเทศพฤษภาคม คุณอดิตชัยรัตนานนท์จากแอตตาบอกว่ายังไง เห็นตัวเลขนักท่องเที่ยวต่างชาติตกท้องช้างลงแล้ว
สะท้อนจากรายงานสถิติตัวเลขของกระทรวงท่องเที่ยวนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเที่ยวไทยเนี่ยมกราคือ3.7 ล้านอันนี้ตัวเลขกลมๆนะคะ
อืม อืม
กุมภา2.7 ล้าน มีนา2.5 ล้าน พอมาช่วงวันที่1ถึงวันที่18พฤษภาคมอยู่ที่1.3 ล้านเท่านั้นเอง
อืม
ก็จะเห็นเลยว่าแนวโน้มนับตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมันตกลงเรื่อยๆ
อืม
รัฐบาลต้องเร่งหาเครื่องมือสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวต่างชาติเพิ่มเติมค่ะ
อืม อ่ะ นี่ไง ท่องเที่ยว อ่ะต้องมีความหวังกันท่านผู้ชม ไม่งั้นต้องเที่ยวกันเอง แล้วตกลงเที่ยวทางคนละครึ่งจะมากี่โมงเนี่ย ฮะ <laughs> คือ อ่ะจริงๆนะ นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้มีคนบอกว่ารัฐมนตรีท่องเที่ยวถ้ามีการปรับครม.เนี่ย อาจจะถูกปรับออกหรือเปล่าแม้จะเป็นเลขาธิการพรรคเพื่อไทย อันนี้ที่เป็นกระแสข่าวเราไม่รู้หรอก
ค่ะ
แต่ดู การท่องเที่ยวนี่คือตัวสำคัญมากเลยนะ กับการที่จะเป็นเครื่องยนต์เศรษฐกิจที่จะรองรับสถานการณ์ ตามกันดูต่อจีนเนี่ยหายไปเยอะเลย แล้วจริงๆทำจีนกลับมาเนี่ย มันกลับมาได้เป็นเนื้อเป็นหนังไง ที่ไปบอกเดี๋ยวไปหาอันอื่นมาทดแทนนี่ยอมแพ้แล้วเหรอ แล้วมันไม่สามารถจะเทียบปริมาณแบบจีนนะ อันนี้ต้องตามกันดู ท่านผู้ชม